ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่อง Happy Indytarot นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปความรักนะคะ รายราศีเนาะ ตอนแรกกะว่าจะทำเป็นความรักของรายธาตุนะ ธาตุน้ำ ธาตุดิน ธาตุไฟ ธาตุลม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คิดว่าเอาเป็นรายราศีไปเลยละกันเนาะ จะได้ฟังกันง่ายๆ เลือกฟังกันง่ายๆนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมาทำของชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษก่อนนะคะ หรือผู้ที่มีดาวศุกร์อยู่ในราศีเมษนะ คือถ้าใครทราบนะคะ ว่าตัวเองมีดาวศุกร์อยู่ในราศีไหนก็ ลองฟังได้นะ ก็คือถ้าใครมีดาวศุกร์อยู่ในราศีเมษก็สามารถที่จะมาฟังเรื่องความรักได้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าความรักของชาวราศีเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ มิถุนายน 63 นะ ความรักของคุณจะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวจะเปิดภาพรวมให้แล้วก็มาเจาะเป็นคนโสด คนมีคู่ แล้วก็คนที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน นะคะว่า ชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษความรักของคุณจะเป็นยังไงนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายน 63 นี้นะคะ มาดูกันภาพรวมไพ่ใบแรกนะคะ King of Wands Three of Chalice Death Queen of Wands The Emperor โอ้โห Two of Wands Ace of Wands โอ้ อะไรกันนี่ Four of Swords Ten of Wands แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ Ace of Chalice ต้องขอออกตัวไว้ก่อนนะคะ ไพ่สำรับนี้นะอาจจะดูเซ็กซี่เซ็กซี่ สักหน่อยนะ อาจจะไม่สักหน่อยละอาจจะเยอะเลยนะ ก็น่าจะเหมาะกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็ลองดูกันนะ ชอบไม่ชอบยังไงก็บอกกันได้นะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมานะคะ ในเดือนมิถุนายน 63 เนาะ ชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษนะคะ มองว่า ความรักของคุณค่อนข้างที่จะ มี passion มากๆเลยนะ มันมี เขาเรียกว่าอะไรมี passion มีความรู้สึกโหยหา อยากจะพบ อยากจะเจอกันนะคะ ถ้าใครที่มีคู่แล้วนะ หรือคนที่กำลังเริ่มพูด เริ่มคุยกันเนี่ย ก็มีความรู้สึกว่ามีความแบบ อยากเจอ อยากพบ อยากเจอ มีความคิดถึง คิดถึงมากๆเลย อยากที่จะคุย อยากที่จะติดต่อสื่อสาร อยากที่จะ แบบอยากมอง อยากเห็นหน้าเขาตลอดเวลาเลยนะ คนที่เกิดราศีเมษลัคนาราศีเมษในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ แล้วตัวคุณเองอ่ะ คุณอ่ะ คุณเนี่ยนะบอกเลยว่าคุณคิดถึงคนของคุณมากๆเลยนะคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่หรือคนที่คุณอยากจะสานความสัมพันธ์นะคุณนะมีคิงไม้นะราชินีไม้แล้วยังมี The Emperor คุณจะมีความเป็นตัวเองของคุณสูงมากจริงๆคุณเป็นคนที่มีอีโก้มากเลยนะชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษนะแต่ในเดือนมิถุนายนเนี้ย ถ้าคุณรักใครชอบใครนะ คุณก็เก็บอารมณ์ไม่อยู่แล้วอะเหมือนเก็บอารมณ์ความรู้สึกไม่ได้จากปกติคุณจะเป็นคนที่มีอีโก้อาจจะไม่ค่อยแสดงความ รักหรือแสดงความรู้สึกให้คนที่คุณชอบเนี่ยไม่รู้ <coughs> เอ้ยขอโทษนะคะพอดีไอ พูดมากไปหน่อยวันนี้ นะคะก็คุณจะไม่รู้สึกว่า คุณอยากจะพบอยากจะเจอเขารักมากเลย <coughs> เดี๋ยวขออภัยนะคะสักครู่ อ่ะค่ะมาต่อกันนะคะต้องขอโทษด้วยนะเมื่อกี้ไอนิดหน่อยนะคะก็เลยต้องหยุดพักไปนะอ่ะงั้นมาเริ่มต้นใหม่นะคะก็คือว่า ในเดือนมิถุนายน63นี้นะคะมองว่าชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษนะตัวคุณเองนะคะมีงานที่ให้ต้องทำเยอะมากมายนะ คือ งานก็ต้องทำแล้วคุณเป็นคนที่ขยันนะคุณเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนขยันขันแข็งในการทำงานคุณจะรู้สึกว่าการทำงานอ่ะคือสิ่งที่แบบว่า สามารถ ที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทำให้คุณมีคุณค่าคุณจะขยันทำงานมากเลยชาวราศีเมษคุณเป็นคนขยันอยู่แล้วปกติคุณจะสนใจเรื่องงานมากกว่าเรื่องความรักนะและคุณค่อนข้างที่จะมีอีโก้ในตัวของคุณเองฉะนั้นคุณจะไม่ยอมทิ้ง หน้าที่ที่คุณต้องรับผิดชอบอ่ะเพื่อไปแบบว่าไปสนใจในเรื่องความรักมากกว่านะประมาณนั้นแต่ในเดือนมิถุนายน63นะมองว่าชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษนะคะ คุณน่ะค่อนข้างที่จะมีความปรารถนาแล้วก็มีความคิดถึงคนที่คุณ อ่ะมีความรู้สึกดีๆให้กับเขานะมองว่า อาจจะรู้จักกันจากการทำงานนี่แหละนะรู้จักกันจากการทำงานเริ่มต้นความสัมพันธ์กันมาตั้งแต่ตอนที่ ทำงานด้วยกันเริ่มพูดคุยกันแล้วพอคุยกันแล้วมันรู้สึกคลิกไงคุยกันรู้สึกว่าเฮ้ยมันสื่อสารกันเข้าใจอ่ะพูดจาภาษาเดียวกันพูดอะไรก็ไปทางเดียวกันหมดคือทันกันน่ะนะมีการรับส่งการพูดคุยกันแบบว่าไม่ติดขัดเลยอ่ะรับมุกส่งมุกกันดีมากเลยแล้วก็รู้สึกว่า มันมีความคลิกเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขานะแล้วมองว่าในเดือนมิถุนายนเนี้ยนะคะถ้าคนไหนนะที่มีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นนะ คุณเองก็มีความกังวลอยู่ในใจเหมือนกันนะคือนอกจากที่คุณคิดถึงเขาแล้วนะคิดถึงเขาแล้วอยากเจอเขาอยากพูดคุยกับเขาแต่ แต่มันก็มีอีกความรู้สึกหนึ่งเกิดขึ้นนะอาจจะเป็นแค่บางคนบางกรณีนะคะคือบางคนเนี่ย จะมีความรู้สึกที่ว่า คุณกับเขาอ่ะมันไม่เหมาะกันหรือเปล่าหรือใครคนใดคนหนึ่งในที่นี้นะคะอาจจะมีคอมมิชเมนต์แล้วตัวคุณเองอ่ะอาจจะมีแฟนอยู่แล้วก็ได้หรือตัวคุณเองอ่ะอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วก็ได้ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไม่สามารถที่จะพัฒนาไปได้อ่ะนะก็คืออาจจะได้เป็นแค่คนคุยคนรู้จักกันคนพูดคุยกันมองตารู้ใจคุยกันแล้วมีความสุขนะมีความรู้สึกแบบเขาเรียกว่าไงนะอยากทำให้การไปทำงานในแต่ละวันอ่ะเขาเรียกว่าไงนะในแต่ละวันที่จะไปทำงานอ่ะคือมีความสุขอยากที่จะแบบเอ้ยเช้ามาแต่งตัวอาบน้ำไปทำงานอะไรประมาณนี้คือมันมีความสุขในการทำงานแต่พอมองกลับมามองในความเป็นจริงในปัจจุบันเนี้ย คุณอาจจะมีคนข้างๆกายคุณแล้วก็ได้คุณมีแฟนแล้วหรือมีครอบครัวแล้วหรือในทางกลับกันถ้าไม่ใช่คุณก็เป็นคนที่คุณน่ะ พูดคุยกับเขาอยู่หรือคนที่คุณกำลังสานความสัมพันธ์กับเขาอยู่เขาอาจจะมีคอมมิตเมนต์นี้แล้วก็ได้นะคะเลยทำให้ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษนะคะ ในเดือนมิถุนายน63เนี่ยมันก็เลยเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะกลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงนะคือใจหนึ่งอะก็อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงขีดสุดเลยนะแต่พอกลับมามองความเป็นจริงแล้วอะคือมันไปไม่ถึงจุดนั้นไง นะมันจะต้องเหมือนแบบว่ามันจะต้องหยุดกลางคันอะหรือว่าต้องมีการเดินหันหลังกลับมาแล้วอะเพราะมันไปต่อไม่ได้นะคะแต่ถามว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณนี่เป็นยังไงคือค่อนข้างร้อนแรงเลยนะในเดือนมิถุนายนนี้นะมีความแบบ อยากพูดอยากคุยอยากเจออยากที่จะแบบมีกิจกรรมร่วมกันเลยอะนะคะอันนี้คือเป็นความรักของภาพรวมนะส่วนใครถ้ามีครอบครัวมีคู่อยู่แล้วคุณกับคู่ของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะมีกิจกรรมร่วมกันอยู่ตลอดเวลาเลยนะเหมือนแบบว่ากิจกรรมที่เสริมสร้างความรักความสัมพันธ์ให้มันแน่นแฟ้นขึ้นนะคะนะอย่างที่บอกแต่ถ้าใครนะที่แบบว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยมันก็จะมีจุดที่จะต้องแบบเหมือนมาทบทวนว่าเฮ้ยเราจะเดินหน้าต่อหรือเราจะพอแค่นี้ดีเราจะจบความสัมพันธ์นี้ดีไหมนะคะอันนี้ก็เป็นภาพรวมนะของชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษหรือผู้ที่มีดาวศุกร์อยู่ในราศีเมษนะคะอ่ะคราวนี้มาลอง เจาะดูนะคะเป็นแต่ละกรณีไปนะอ่ะถ้าเป็นในกรณีของคนโสดจริงๆเลยโสดซิงๆเลยนะเดือนมิถุนายน63นะชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษนะคุณจะเจออะไรนะคะอ่ะ Five of Wands Nine of Chalice แล้วก็ Knight of Swords นะคะคนที่เป็นคนโสดเลยนะมองว่า ตัวคุณเองอ่ะก็ยังไม่อยากที่จะสานความสัมพันธ์อะไรกับใครเท่าไหร่นะคุณยังมีความสุขอยู่ในที่ของตัวคุณนะแล้ว เป็นไปได้ว่าในอดีตนะคุณอาจจะเคยแบบว่าผิดหวังจากเรื่องความรักมาแล้วแล้วมันยังเขาเรียกว่าอะไรมันยังอยู่ในใจคุณนะเหมือนมันยังติดอยู่ในความทรงจำของคุณนะกลัวว่ามันจะกลับไปเป็นอย่างนั้นอีกหรือเปล่าสู้อยู่ตอนนี้ใช้ชีวิตโสดอยู่ตอนนี้ก็ดีอยู่แล้วคุณสามารถที่จะสร้างสุขให้กับตัวเองได้อะนะคือคุณก็สามารถที่จะแบบรักตัวเองนะคะทำตัวเองให้มีความสุขได้คือไม่จำเป็นที่จะต้องมีใครอีกคนนึงเข้ามานะคะสำหรับผู้ที่เป็นคนโสดชาวราศีเมษนะแต่มันก็มีความเป็นไปได้ว่าจะมีคนน่ะที่เขาอยากจะเข้ามาหาคุณนะเขาคอยแอบมองแอบส่องคุณอยู่นะอาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะหรืออาจจะเป็นเด็กที่มีอายุน้อยกว่าคุณนะอาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมเนี่ย เขาก็อยากที่จะเข้ามาสานความสัมพันธ์กับคุณเพียงแต่ว่าตัวคุณน่ะยังไม่ยอมเปิดรับไม่ยอมเปิดใจให้กับเขานะกับคนที่จะเข้ามานะอย่างที่บอกนะคะ ก็ลองดูแล้วกันนะถ้าถึงเวลาที่คุณคิดว่ามัน พอเหมาะพอควรที่ควรจะมีใครเข้ามาหรืออยากจะ สร้างความสัมพันธ์เปิดรับความสัมพันธ์ใหม่ๆคุณก็ลองดูแล้วกันนะคะก็คือคนที่เข้ามาเขา ก็น่าจะโอเคนะเพียงแต่ว่าคุณจะชอบเขาหรือเปล่านะอาจจะมีเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรือคุณอายุน้อยกว่าเขาอ่ะคือมันมีความต่างกันทั้งเรื่องอายุเหมือนกันนะคะ ต่อไปสำหรับคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงนะคะชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษนะผู้ที่มีสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ ความรักคุณเป็นยังไง Four of Wands King of Swords The Devil โอ้ ความรักของคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะ มันค่อนข้างชัดเจนมากเลยอะคือในความที่ไม่ชัดเจนของคุณกับเขานะแต่มันชัดเจนในเรื่องความรู้สึกที่คุณกับเขามีให้กัน ความรู้สึกของคุณกับเขาเนี่ยคือมันตัดกันไม่ขาดมันมีความโหยหา มันมีความโหยหากันมันมีแรงปรารถนาลึกๆภายในจิตใจอะนะคือคุณอยากจะมีกันและกันคุณอยากจะสร้างครอบครัวกันและกันแล้วมองว่า ตัวคุณกับตัวเขาอะมันมีแรงดึงดูดทางเพศอะนะอันนี้คือต้องพูดตรงๆคือมีแรงดึงดูดทางเพศซึ่งกันและกันอะคือมันเห็นแล้วมัน spark มันรู้สึกโอ้โหคนนี้ชอบรู้สึกชอบรู้สึกโดนใจมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีใครคนใดคนหนึ่งนะที่อยากจะแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะ คืออยากจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคนนี้แล้วจะมีความขี้หึงขี้หวงด้วยนะถ้าแบบคุณไปคุยกับคนอื่นหรือเขาไปคุยกับคนอื่นคุณก็จะหึงเขาเขาก็จะหึงคุณเป็นแบบนี้นะคะคืออันนี้เป็นภาพรวมนะต้องบอกไว้ก่อนนะคะเป็นภาพรวมไม่ใช่เกิดขึ้นกับคนทุกคนที่ ราศีเมษลัคนาราศีเมษที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะนี่เป็นพลังงานภาพรวมนะก็อย่างที่บอกไปนะสำหรับคนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะอย่างที่บอกไม่ชัดเจนคืออะไรคุณกับเขาใครคนใดคนหนึ่งติดคอมมิชเมนต์แล้วนะไม่สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้คือยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงแต่คุณกับเขาอ่ะมีเขาเรียกว่าอะไรมีใจที่ตรงกันมีความรักชอบพอพึงพอใจนะคะในอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเหมือนแบบโอ้โหพึงพอใจมากนะดูสิมันมีทั้ง มันมีสี่ไม้มันมี The Devil นะ ตรงนี้แหละก็คือแบบว่ามันตัดไม่ได้อะมันคอยจะคิดถึงคอยแต่จะโหยหาอยากจะเจอกันแล้วจะมีความหึงหวงกันมากๆเลยถ้ารู้ว่าใครไปคุยกับคนอื่นหรือใครมีใครมาคุยด้วยนะจะเป็นลักษณะนั้นนะคะคือหึงหวงกันทั้งที่แบบฉันก็ไม่ได้เป็นอะไรกันนะแต่ก็คือหึงหวงกันอะ สถานะของคุณกับเขาอะไม่ได้เป็นอะไรกันนะแต่ความรู้สึกของคุณกับเขาอะ มันรู้ว่ามันมากกว่าคนรู้จักกันทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยคุณจะรู้กันเองว่ามันมากกว่าเพื่อนแต่มันก็ยังไม่ใช่แฟนแล้วก็อาจจะไม่สามารถที่จะเปิดเผยความสัมพันธ์นี้ได้ด้วยซ้ำนะแต่ความรู้สึกคือมันห้ามไม่ได้จริงๆนะคะสำหรับคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะคราวนี้มาดูนะคะว่าความรักของคนมีคู่นะคะชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษในเดือนมิถุนายน63จะเป็นยังไงเนาะThe Chariot Ace of Pentacles แล้วก็ Seven of Swords คนมีคู่นะคะมองว่าคุณกับคู่ของคุณนะก็มีเขาเรียกว่าอะไรมีการวางแผนที่จะออกไปท่องเที่ยวหรือเดินทางไกลด้วยกันนะคะอาจจะเป็นการไปฮันนีมูนหรือการไปฉลองครบรอบแต่งงานนะคะหรืออะไรใดๆก็ได้นะคะคือพาครอบครัวเนี่ยค่ะไปท่องเที่ยวนะไปหาความสุขไปท่องเที่ยวไป เขาเรียกว่าอะไร ตอนนี้คืออย่างที่บอกนะช่วงสถานการณ์ที่ผ่านมาก็ไปไหนกันไม่ค่อยได้นะพอเริ่มที่จะมีเวลาก็จะอยากจะหาโอกาสนะคะไปหาความสุขนะคะเติมความรักความหวานให้กับคู่ของตัวเองนะเพราะว่าที่ผ่านมานะมันก็มีความตึงเครียดอะไรหลายๆอย่างนะคะคือคนเป็นคู่กันนะเนาะบางทีมันอยู่ใกล้กันมันก็มีลิ้นกับฟันกันบ้างแล้วช่วงที่ผ่านมามันแบบ work from home นะแล้วก็ไปไหนไม่ได้ความเครียดต่างๆเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการใช้ชีวิตที่มันต้องเปลี่ยนแปลงไปนะคะมีความระมัดระวังนะคะเวลาจะออกไปไหนอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเกิดความตึงเครียดบ้างเล็กๆน้อยๆนะพอตอนนี้สถานการณ์มันเริ่มดีขึ้นนะคะคุณกับคู่ของคุณก็เลยแบบว่าออกไปหาความเขาเรียกอะไรไปหาความสุขไปเติมความหวานให้กับชีวิตรักชีวิตคู่ดีกว่านะก็จะมีการวางแผนกันว่าในเดือนมิถุนายนนี้แหละนะอาจจะได้พากันไปท่องเที่ยวที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะคะชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษนะคะก็อย่างที่บอกนะประเด็นที่มันหลักๆเลยนะของชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษเนี่ยน่าจะเป็น ของคนที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะมันก็สอดคล้องกับชาวราศีเมษในเดือนพฤษภาคมนะที่ว่าเมื่อตอนท้ายคลิปของเดือนพฤษภาคมก็บอกแล้วว่ามันมีความลับที่บอกไม่ได้อะมันเป็นความสัมพันธ์ของคุณกับคนอีกคนนึงนะคะที่ต้องปิดบังไม่สามารถที่จะเปิดเผยออกมาเพราะใครคนใดคนหนึ่งนะติดคอมมิตเมนต์แล้วนะคะแต่ใจมันห้ามไม่ได้จริงๆรู้ทั้งรู้ว่าบางทีอ่ะมันเดินหน้าต่อไปมันก็ไปไม่ถึงแต่ตอนนี้มันมีความรัก นะมันมีความรักมันมีความรู้สึกที่แบบว่า คิดถึงอยากคุยอยากพูดอยากเจอนะแต่มันก็ทำไม่ได้ไงมันเป็นความปรารถนาที่อยู่ลึกๆในใจอะนะคะแต่ข้อดีอย่างหนึ่งของคุณกับคนที่คุณรู้สึกด้วยเนี่ยคือคุณกับคนนั้นน่ะยังมีความยับยั้งชั่งใจนะคะที่ไม่ให้มันแบบว่า เลยเถิดไปเนาะในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็ เรื่องของการวางตัวในสังคมนะคะก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษนะคะในเรื่องเกี่ยวกับความรักนะคะในเดือนมิถุนายน63นะอันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะคะที่ดูเรื่องความรักโดยตรงเลยล้วนๆเลยนะคะของชาว ราศีเมษลัคนาราศีเมษแล้วก็รวมทั้งผู้ที่มีดาวศุกร์อยู่ในราศีเมษด้วยนะคะถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็มาติชมได้นะแล้วก็การอ่านไพ่เนี่ยเป็นการอ่านพลังงานภาพรวมไม่ได้เจาะจงใครคนใดคนหนึ่งนะคะอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะก็ฟังไว้นะฟังไว้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีเมษทุกท่านนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ